มัลลิกาสูตร สมัยหนึ่ง พระผู้มีพระภาคเจ้าประทับอยู่ณพระวิหารเชตวัน อารามของท่านอนาถบิณฑิกะเศรษฐีใกล้พระนครสาวัตถี ก็สมัยนั้นแลพระเจ้าปเสนทิโกศลประทับอยู่บนปราสาทอันประเสริฐชั้นบน พร้อมด้วยพระนางมัลลิกาเทวี ลำดับนั้นพระเจ้าปเสนทิโกศลตรัสถามพระนางมัลลิกาเทวีว่า ดูก่อนนางมัลลิกา มีใครอื่นบ้างไหม ที่น้องรักยิ่งกว่าตน บทว่าโกจันโยอัตนาปิยตโร ใครใครอื่นที่เธอจะพึงรักยิ่งกว่าตนมีอยู่หรือ ถามว่าทำไมพระเจ้าปเสนทิโกศลจึงถามอย่างนี้ ตอบว่าเพราะพระนางมัลลิกานี้เป็นธิดาของนายมาลาการ ผู้เข็นใจในกรุงสาวัตถี เป็นลูกของเจ้าของสวนดอกไม้ยากจนคนหนึ่ง วันหนึ่งซื้อขนมมาจากตลาดไปสวนดอกไม้คิดว่าจะกินก็เดินไปพบพระผู้มีพระภาคเจ้าแวดล้อมด้วยภิกษุสงฆ์ กำลังเข้าไปภิกษาจารสวนทางมามีใจเลื่อมใสถวายขนมนั้นแด่พระผู้มีพระภาคเจ้า พระศาสดาแสดงอาการประทับนั่งในที่เห็นปานนั้น พระอานนทเถระก็ได้ปูจีวรถวาย พระผู้มีพระภาคเจ้านั่งในที่นั้นเสวยขนมนั้นแล้วบ้วนพระโอษฐ์ทรงทำการแย้มให้ปรากฏ พระอานนทเถระทูลถามว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญวิบากแห่งทานของหญิงคนนี้เนี่ยจักเป็นเช่นไร พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่าอานนท์วันนี้นางได้ถวายโภชนะ แก่ตถาคตเป็นครั้งแรก ในวันนี้แหละนางจักเป็นอัครมเหสีเป็นที่รักเป็นที่โปรดปรานของพระเจ้าโกศล ก็ในวันนั้นนั่นเองพระราชาเนี่ยรบกับหลานในกาสิกคาม วันนั้นเนี่ยรบแพ้พระเจ้าชาติศัตรูก็เลยหนีมาเข้าเมือง ไปรบพระเจ้าชาติศัตรู รบก็หนีเข้ามารอหมู่พล ก็เลยเสด็จเข้าไปยังสวนดอกไม้ นางมัลลิกาเห็นพระราชาเสด็จมาก็จึงปรนนิบัติเท้าเธอ พระราชานี้ทรงโปรดปรานในการปรนนิบัติของนางแล้วก็รับสั่งให้เรียกบิดามา ประทานอิสริยยศเป็นอันมาก แล้วก็นำนางเนี่ยเข้าไปภายในพระราชวัง สถาปนาไว้ในตำแหน่งอัครมเหสี ภายหลังวันหนึ่ง พระราชาทรงดำริว่าเราให้อิสริยยศเป็นอันมากแก่นาง ถ้ากระไรเราพึงถามนางว่าใครเป็นที่รักของเธอ นี่นะ ถ้านางทูลว่าข้าแต่มหาราชเจ้า พระองค์เป็นที่รักของหม่อมฉัน แล้วก็จะย้อนถามเรา เมื่อเป็นเช่นนี้เราก็จะตอบแก่นางว่าเธอเท่านั้นเป็นที่รักของเราใช่ไหม วิธีที่จะสนทนากันบอกว่าใครรักใครมากที่สุด ก็ถามเพื่อจะได้คุยกันไปเรื่อยตามภาษาชาวโลก พระราชาเมื่อจะทรงทำสัมโมชนียะคำพูดที่ทำให้เกิดความบันเทิง ให้เกิดความสนิทสนมแก่กันและกันก็ถาม พระเทวีนี่เป็นบัณฑิตเป็นอุปถายิกาของพระผู้มีพระภาคเจ้า เป็นอุปถายิกาของภิกษุสงฆ์ก็คิดว่าปัญหานี้ไม่สมควรที่จะเห็นแก่หน้าพระราชาพูดเอาใจนะเรียกว่าตอบเพราะเห็นแก่หน้า ก็เลยพูดตามความเป็นจริง ทูลว่าพระพุทธเจ้าข้าหม่อมฉันไม่มีใครอื่นที่จะเป็นที่รักยิ่งไปกว่าตน เรามาดูเนื้อหาต่อบอกว่า พระนางมัลลิกาทูลว่าไม่มีใครอื่นที่หม่อมฉันรักยิ่งไปกว่าตน แล้วก็ถามพระราชาคืนว่าก็ทูลกระหม่อมเล่ามีใครอื่นที่รักยิ่งกว่าพระองค์ไหม พระเจ้าปเสนทิโกศลเนี่ยนะก็ที่จริงเนี่ยไม่อยากจะตอบแบบนี้หรอกก็อยากจะบอกว่าเธอนั่นแหละ แต่ว่าแม้อีกฝ่ายหนึ่งตัดไปแล้วใช่ไหมตัวเองก็เลยเอาบ้างบอกแม้ฉันก็ไม่รักใครยิ่งกว่าตน ครั้งนั้นพระเจ้าปเสนทิโกศลเสด็จลงจากปราสาทแล้วก็เสด็จเข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคเจ้าถึงที่ประทับ ถวายบังคมและประทับนั่งณที่ควรส่วนข้างหนึ่ง พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงทราบเนื้อความนี้แล้วจึงทรงเปล่งอุทานนี้ในเวลานั้นว่า ใครใครตรวจตราด้วยจิตทั่วทุกทิศแล้วหาได้พบผู้เป็นที่รักยิ่งกว่าตนในที่ไหนๆเลยไม่ หมายความว่าไม่มีเลยตรวจไปแล้วที่จะรักเท่ากับตัวเองใช่ไหมทิศเบื้องหน้าทิศเบื้องหลังเบื้องซ้ายเบื้องขวาเบื้องบนเบื้องล่าง รักเกินตัวเองนี่มีไหม เพราะฉะนั้นสัตว์เหล่าอื่นก็รักตนมากเหมือนกันทุกคนแสดงว่ารักตัวเองที่สุดนะนั่งในห้องนี้นั่งกี่คนก็รักตัวเองมากที่สุดใช่ไหม เพราะสัตว์เหล่าอื่นเขาก็รักตัวเองมากเหมือนกันเพราะฉะนั้นผู้รักตนไม่ควรเบียดเบียนผู้อื่นผู้ที่รักตัวเองเนี่ยก็ไม่ควรเบียดเบียนต่อผู้อื่นนะ